วันนี้อยู่ช่องทางรัสเซียระดับข้อเพื่อนนี่ที่เราจะมีของรีวิวค่ะเพื่อน รีวิวเลคเชอร์แล้วรีวิวการจดเลคเชอร์แล้วก็ รีวิวเครื่องเขียนไปด้วยนะคะเพื่อน เครื่องเขียนที่บอกต่อแล้วก็ รีวิวเลคเชอร์ในสมุด เล่มนี้นะคะเพื่อนนี่ เดี๋ยวให้คลิปแยกรีวิวเลคเชอร์แยกให้ดูนะให้ดูเห็นภาพชัดๆนะคะเพื่อน ให้ดูเลคเชอร์ที่เราจดเอาไว้นะ นี่นะคะเพื่อนนี่ สวยไหมเอ่ยแต่อันนี้เขียนผิดนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อย่าทำ ดนตรี สีแบบแนวธรรมชาติค่ะ นี่เป็นออกแบบสติกเกอร์นะคะนี่ นี่อะไรนี่ อันนี้เป็นธีมฮิริจังนะคะ นี่สีฟ้านะคะอันนี้ธีม เซรามูน ทำไว้แค่นี้แต่ เล่มนี้เป็นเล่มของม.5 เทอม2นะคะแล้วก็อีกอันนึงเป็นเล่มจดรวมๆกันนะคะจดรวมๆกันเอาไว้นะคะ ของ6นก่อนนะคะเนี่ย แล้วก็เครื่องเขียนที่ห้องช่องคือ ปากกาดำ ของ อ่านไม่ออก นี่เป็นของ อันนี้ไม่ใช่ของทาซ่านะคะเป็นของ มินิโซ ถ้าใครรู้ก็บอกคอมเมนต์บอกได้นะคะ นี่ของมิไลเนอร์ค่ะใช้ดีมากๆเขียนหัวข้อใช้ดีมากเลยค่ะการสีนะคะ มีหลายสี แล้วก็ อันนี้ค่ะเพื่อนใช้ดีมากนะคะนี่ซื้อจาก แมคโครนะคะหรือที่เวก็มีขายนะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้ซื้อ นี่ปากกามีหลายสีนะคะเพื่อนปากกาไฮไลท์ก็มีนะคะเพื่อน สีอ่อนก็มีนะ นี่เป็นของ มินไดเนอร์ค่ะ อันนี้สติกเกอร์ที่เราทำเองนะคะเพื่อนนี่ น่ารักไหมล่ะ นี่ ถ้าเรา ไงดี ถ้าเราไม่มีสติกเกอร์เราก็ทำเองก็ได้ค่ะนี่แบบนี้นะ นี่มันเป็นรูปผู้ชายผมยาวมีเผื่อทำตีสีฟ้าก็ได้ ตีดินสอแล้วลอกก่อนนะคะเพื่อน นี่ก็เป็นพระจันทร์นะคะ ก็แบบ สาววัยใสนะคะเพื่อน นี่ก็ที่เราซื้อมารวมๆแล้วมีแค่เท่านี้นะคะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์เทคนิคเลคเชอร์ไว้มาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะอย่าห้ามคิดอะไรคอมเมนต์บอกอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กระทืบไลค์ให้กันเยอะๆนะคะ ยอดคนดูในช่องเก่าได้ 4,000 ไลค์แล้วค่ะเพื่อน ช่วยไปดูช่องนี้ด้วยนะคะช่อง Tararat Sriurai .com ค่ะเพื่อน ช่องเก่าช่องฮาเล อย่าลืมมาดูด้วยนะคะเพราะว่า พอดีเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะเพื่อน อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่